สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนวันนี้เราจะมาทำแบบประเมินผล วัดความรู้นักเรียนในเรื่องวัตถุรอบตัวเราและปัจจัยในการดำรงชีวิต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เพื่อเตรียมความพร้อมในการจะสอบกลางภาคนะลูกนะ เปิดเฉลยหน้า 33 ถึง 38 กันเลยค่ะ ไปดูกันทีละข้อมีทั้งหมด 40 ข้อด้วยกันค่ะ ต่อไปเปิดหน้า 33 นะคะเด็กๆ มาดูข้อที่ 1 กันค่ะ สิ่งใดทำจากวัสดุธรรมชาติโดยตรง ตอบโต๊ะไม้ การกระทำใดไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ตอบตีลูกปิงปอง 3 เมื่อให้ความร้อนสูงแก่สิ่งต่อไปนี้ สิ่งใดไม่หลอมละลาย กระเบื้องค่ะ ข้อที่ 4 ข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบของดินสอ พลาสติกค่ะ และข้อที่ 5 ถ้าวางดินน้ำมัน ให้แสงแดด ให้ถูกแสงแดดจะเกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ ดินน้ำมันจะหลอมละลายค่ะ หน้า 34 ข้อที่ 6 การแช่น้ำในช่องแช่แข็งจนกลายเป็นน้ำแข็งเกิดจากข้อใด การแข็งตัวของน้ำแข็งนะคะ เปลี่ยนสถานะจาก ของเหลวเป็นของแข็ง ข้อที่ 7 ผลของการเปลี่ยนแปลงวัสดุในข้อใดอาจเกิดอันตรายขึ้นได้ นะคะ เกิดอันตรายนะคะ ดูแล้วมีอันแรกเลยค่ะ เผาถุงพลาสติกจะเกิดควันพิษนะคะ เกิดควันพิษและหยดไฟลูกไฟนะคะ เพราะว่าในถุงพลาสติกก็จะมีน้ำมันผสมอยู่นะคะ ข้อที่ 8 สิ่งใดไม่เกิดจากการทำให้วัสดุร้อนขึ้นจนหลอมละลาย แล้วหล่อเข้าแม่พิมพ์จำได้ไหมคะ การหล่อเทียนไข กระจกหรือขวดพลาสติกเนี่ยเมื่อมันโดนความร้อนมันจะหลอมละลายหมดยกเว้น จานดินเผาค่ะ มันผ่านกระบวนการการเผามา เมื่อยิ่งร้อนมันก็จะยิ่งแข็งนะคะ ข้อที่ 9 สิ่งใดเสียรูปร่างเมื่อถูกแสงแดด เมื่อกี้ตอบไปแล้วว่าดินน้ำมันนะคะ มันจะเกิดการหลอมละลายนะคะ หลอมเหลวนะคะ กลายเป็น ดินน้ำมันเหลวๆติดตามพื้นแล้วเอาไม่ค่อยออกด้วยนะลูกนะ ข้อที่ 10 สิ่งใดทำจากวัสดุชนิดเดียว ลูกโป่งค่ะทำจากยางนะคะ แล้วก็เป่า ลูกโป่งไม่ได้ทำจากพลาสติกนะคะทำจากยางมันยืดหยุ่นได้นะลูกนะ ข้อ 11 เมื่อนำท่อนไม้ไปเผา สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคืออะไรคะ การเผาถ่านไงลูกนะคะ การเผาถ่านเปลี่ยนสีเปลี่ยนรูปร่างและเปลี่ยนน้ำหนัก ข้อนี้ตอบถูกทุกข้อค่ะ ข้อ 12 สิ่งใดมีไม้เป็นส่วนประกอบอยู่ด้วย อุปกรณ์นักเรียนตอบดินสอค่ะเด็กๆ ข้อ 13 สิ่งใดได้จากการทำให้วัสดุเย็นตัวลง อะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไอศครีมถูกต้องค่ะ นะคะไอศครีมเกิดจากทำให้วัสดุเย็นตัวลง เปิดหน้า 35 ต่อไปได้เลยค่ะ เผาวัตถุโดยใช้ไฟประมาณที่ทำให้น้ำเดือดก็คือ100 องศานะลูกจุดเดือด ได้แล้วสิ่งใดไม่หลอมละลายในจุดเดือด ดูแล้วสีเทียนให้ความร้อน100 องศาก็ละลายค่ะดินน้ำมันนี่คงไม่เหลือเทียนไขนี่ก็กลายเป็นน้ำตาเทียน เหลือแท่งชอล์กค่ะที่ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อไปข้อ 15ถ้าเทน้ำร้อนจัดใส่ภาชนะพลาสติกจะเกิดการทำไมคะ เสียรูปทรงลูกนะคะขวดจะบิดเบี้ยวเป็นเกลียวเลยนะคะ ข้อ 19เพราะเหตุใดจึงไม่ควรนำภาชนะพลาสติกไปใส่ในอาหารที่มีรสเปรี้ยวรสเปรี้ยวมันมีฤทธิ์เป็นกรดลูกกรดมันก็จะกัดกร่อนนะคะ กัดกร่อนอะไรคะทำให้สารเคมีในภาชนะละลายออกมาปนเปื้อนกับอาหารเพราะฉะนั้นไม่ควรใช้ภาชนะพลาสติกที่ไม่มีคุณภาพที่ไม่ทนความร้อนมาใส่อาหารร้อนหรืออาหารเปรี้ยวนะคะมันจะเกิดอันตรายต่อเราเพราะมันจะละลายสิ่งที่เป็นพิษ ในอาหารแล้วเราก็ทานเข้าไปในร่างกายอาจจะก่อให้เกิดมะเร็งได้นะคะข้อ 17วัสดุชนิดใดมีสมบัติทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีก็คือทนทั้งความร้อนและกัดกร่อนนะคะตอบข้อ ควายค่ะแก้วจะทนความร้อนสูงนะคะส่วนยางโฟมพลาสติกเนี่ยบอกเลยนะคะ ไม่เหลือค่ะนะคะ มันก็ไม่ทนความร้อนนะคะข้อ 18วัสดุชนิดใดใช้หุ้มสายไฟโดยเฉพาะ สายไฟภายในบ้านนักเรียนจะเห็นมันมีสีขาวๆเป็นเปลือกอยู่อันนั้นทำจากพลาสติกค่ะ ข้อ 19ผ้าชนิดใดทอจากเส้นใยสังเคราะห์ ผ้าไนล่อนค่ะนอกนั้นผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าลินินทำจากเส้นใยธรรมชาตินะคะผ้าไหมทำจากตัวหนอนไหมผ้าฝ้ายทำจากดอกฝ้ายข้อ 20ไปอย่างเร็วเลยนะคะเพราะมี40ข้อนะลูก โลหะชนิดใดมีจุดหลอมเหลวต่ำที่สุดบอกเลยนะคะไม่มีใคร เอามาใช้เป็นภาชนะหุงต้มนะคะเราไม่ค่อยได้เห็นนะคะตอบว่าตะกั่วค่ะนะคะแต่ทองเหลืองเนี่ยกระทะทองเหลืองมีกระทะเหล็กมีกระทะอลูมิเนียมมีหม้ออลูมิเนียมมีแต่ หม้อตะกั่วไม่ค่อยมีนะคะแต่ถ้าเกิดไปทำเป็นลูกกระสุนตะกั่วเนี่ยได้นะคะข้อ 21ยุงมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเมื่อการเจริญเติบโตเหมือนกับสัตว์ข้อใดยุงมี4ระยะนะลูกนะ4ระยะออกลูกเป็นไข่กลายเป็นลูกน้ำแล้วก็กลายเป็นตัวโม่งมันก็เป็น4ระยะเหมือนกับผีเสื้อค่ะผีเสื้อมี4ระยะเหมือนกันส่วนจิ้งหรีดแมลงสาบตัวสามงาบมีแค่3ระยะนะคะ ออกลูกเป็นไข่แล้วกลายเป็นตัวเลย ยกเว้นผีเสื้อออกลูกเป็นไข่แล้วต้องกลายเป็นอะไรคะเป็นหนอนแล้วก็กลายเป็นดักแด้นะแล้วก็ค่อยกลายเป็นผีเสื้อมี4ระยะเหมือนยุงนะ ข้อ 22ไข่ของสัตว์บางชนิดสามารถเจริญเติบโตเป็นตัวอ่อนได้โดยที่ไม่ได้รับการผสมพันธุ์ ยกเว้นข้อไหน ต้องผสมพันธุ์ แมลงดานานะคะ ต่อไปข้อ 23 ข้อใดไม่จัดว่าเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ อาศัยเพศก็คือต้องผสมพันธุ์กันนะคะ ตัวผู้ตัวเมียต้องผสมพันธุ์กัน แต่ถ้าไม่อาศัยเพศก็คือการโคลนนิ่งหรอกนะคะ เช่นการโคลนนิ่งแกะนะคะ 24 สัตว์ในข้อใดไม่มีกปฏิสนธิภายนอก คือต้องผสมพันธุ์อย่างเดียวเลยนะคะ เต่าค่ะ แต่พวกปลาพวกกบปลากัดจิ้งจกน้ำหรืออะไรนะคะซาลาเมนเดอร์ต้องผสมไข่ในน้ำนะคะ อึ่งอ่างคางคกพวกนี้ต้องมีการเป็นไงคะ ปฏิสนธิกันภายนอกก็คือต้องไปวางไข่แล้วก่อวอร์ดก่อนนะคะ ข้อ 25 อาหารในข้อใดมีสารอาหารที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสารอาหารกลุ่มโปรตีน ในนี้ดูซิอะไรเป็นโปรตีน ปลาค่ะ ปลาทูทอด ข้อ 26 อาหารในข้อใดอาจเป็นสารก่อมะเร็ง อะไรที่มันไม่ไหม้เกรียมๆเนี่ยนักเรียนต้องหลีกเลี่ยงนะลูกนะ หมูปิ้งไหม้เกรียมเนี่ยไอ้สีดำๆนั่นแหละคือตัวที่ก่อมะเร็งนะคะ แต่บางร้านหมูปิ้งบางร้านเขาก็ดีนะลูก เอากรรไกรมาตัดส่วนที่มันเป็นไหม้ๆออกนะคะ ข้อ 27 ลูก สาหร่ายเกลียวทองที่ใช้เป็นอาหารเสริม ให้สารอาหารประเภทใดนะคะ มันเป็นสาหร่ายเหมือนพืชเนอะ พืชน่าจะเป็นเกลือแร่กับวิตามิน แต่ยกเว้นสาหร่ายเกลียวทองให้โปรตีนค่ะนะคะ ข้อ 28 สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ข้อใดออกลูกเป็นไข่ เราเคยบอกไปแล้วนะคะ มี2ประเภทคือ ตัวกินมดกับตุนปากเป็ดนะคะ มี2ประเภทที่ออกลูกเป็นไข่เลี้ยงลูกด้วยนมไม่เหมือนชาวบ้าน ข้อ 29 สัตว์ต่อไปนี้มีขาคู่หน้าพัฒนาเป็นอวัยวะสำหรับว่ายน้ำ ยกเว้นข้อไหน นากค่ะ นากนะคะ ต่อไป 30 เราควรคัดเลือกพันธุ์สัตว์ลักษณะใดในหน้า 37 นะลูกนะ มาขยายพันธุ์ ต้องเป็นสัตว์ที่มีภูมิต้านทาน แล้วก็ทำไมคะ ทนต่อสภาพแวดล้อม ข้อ 31 ในการผสมพันธุ์เทียมปลาที่ฉีดฮอร์โมนเข้าไปเพื่อไปทำไมคะ เร่งค่ะ เร่งทำไมคะ เร่งให้ปลามีไข่สุกเร็วขึ้นนะคะ จากเดิม 3 สัปดาห์หรือไงเงี้ยอาจจะเหลือ 2 สัปดาห์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ข้อ 32 นะคะลูก สัตว์ชนิดใดไม่จัดอยู่ในกลุ่มของพวกนก ค้างคาวค่ะนะคะ ข้อ 33 สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังข้อใดมีปริมาณมากที่สุดในโลก อะไรล่ะคะ เป็นฝูงๆ ออกลูกทีนึง เยอะแยะมากมายหลายร้อยตัว ตอบว่าแมลงค่ะ แมลงไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ จัดอยู่ในจำพวกสัตว์ที่มีมากที่สุดในโลก ประเภทไม่มีกระดูกสันหลัง ข้อ 34 เราควรเลือกรับประทานอาหารที่มีเส้นใยเพราะอะไร เพราะอะไรคะ เพราะมันช่วยขับถ่ายใช่ไหมลูก ตอบข้อขอไข่นะคะ ต่อไปข้อ 35 อาหารในข้อใดมีวิตามิน B1 นะคะ B1 แก้อาการเหน็บชา บอใบไม้นะคะ B B แก้เหน็บชา ตอบข้ออะไรคะ ข้าวกล้องค่ะนะคะ ผู้สูงอายุนะคะในวัย 40 ขึ้น 50 ขึ้นเนี่ยเขาจะไม่ทานข้าวหอมมะลิหรือข้าวสวยสีขาว เขาจะทานข้าวกล้องนะคะ ต่อไป 36 นะคะ อาหารในข้อใดมีคุณค่าทางอาหารมากที่สุด เปิดหน้า 38 นะคะ ข้อไหนคะ ถ้าเป็นนักเรียนจะเลือกข้อไหนมีคุณค่าทางอาหารครบมากที่สุด โจ๊กไก่ ใส่ไข่ และนมสด ข้อ 37 ข้อนี้ง่าย นักเรียนเรียนมาตั้งแต่ป.1 แล้ว ในแต่ละวันเราควรดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยประมาณวันละกี่แก้วคะ ตอบ 6 ถึง 8 แก้ว ข้อ 38 ถ้าไม่มีอากาศบนโลก นักเรียนว่าสิ่งมีชีวิตจะเป็นยังไงคะ นักเรียนลองกั้นหายใจ เอาแค่ 2 นาทีพอ ตายนะคะ ตายแน่นอน และก็ 39 เขาถามว่าอะไรจำเป็นที่สุดสำหรับมนุษย์และสัตว์ ถ้ามันกั้นใจไม่ได้ถึง 3-5 นาทีก็คือตาย เพราะฉะนั้น อากาศสำคัญที่สุดในโลกนะคะ ถ้าไม่มีอากาศคือตายหมดเลย ข้อ 40 อาหารในข้อใดรับประทานทดแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ได้ คนกินเจเนี่ยเขาจะกินถั่วเลยนะคะ เพราะถั่วอยู่ในตระกูลของโปรตีนนะคะ แทนเนื้อสัตว์ได้ เขาก็จะนำถั่วลิสงเนี่ยนะคะ มาหมักมาทำให้มีกลิ่นมีรสมีรูปร่างคล้ายกับปลาหรือเนื้อสัตว์ ก็ทานเป็นอาหารประเภทโปรตีนได้ นะคะ แทนเนื้อสัตว์ เอาละค่ะ 40 ข้อเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามครูด้วยนะคะ เพื่อครั้งต่อไปคุณครูจะส่งความรู้ มาให้นะคะ แล้วก็รอคลิปความรู้วิทยาศาสตร์ และเฉลยติวข้อสอบครั้งต่อไป อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ